ปาโต้งามขนาด เราแวะเดินขึ้นดอยมาพอชมวิวชมบรรยากาศแห่กำนอ โอ้โห สวยงามมาก
การเดินทางได้เริ่มต้นขึ้นในช่วงเช้าวันพฤหัสของต้นเดือนธันวาคม ก็คงมีเพียง จี พี เอส ที่จะคอยนำทางผมในการเดินทางลำพังเพียงครั้งนี้ สิ่งที่พลาดไม่ได้ก็คงจะเห็นเป็นข้าวมันไก่ผสมข้าวขาหมู จานละหกสิบบาทจานนี้ในมื้อเช้าของผม
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาถึงเขื่อนห้วยซานเป็นที่เรียบร้อย เป็นทางหนึ่งที่เราจะขึ้นไปบน Doi Chaang ได้นะครับ ถ้ามาช่วงหน้าฝนก็ต้องระวังเรื่องน้ำหลากนะครับผม
หลังจากขับรถเข้าเขตป่าสน ผมก็สัมผัสถึงความเย็นของอากาศที่แตกต่างจากอากาศข้างล่างได้อย่างเห็นได้ชัด
ตอนนี้เราก็จะไปน้ำตกห้วยชมพู ขี่มารถมาโคตรไกล ทางก็ยังโหดอย่างที่หันนี่เลยครับ ป้ายยังบอกแหม หนึ่งจุดสอง กิโล เอ้า ไหนก็เข้ามาละ โอ้โห แล้วก็สิ่งที่บ่คาดคิด ทางตันต้นไม้ล้มปิดทาง เราไปต่อบ่ได้นะครับ คาดว่าถ้าเดินไปก็คงสักแหมประมาณกิโลหนึ่ง แล้วผมก็บ่อยากเดินไปกว่าจะกลับมากว่าจะหลง ผมมาคนเดียวอะครับ เดี๋ยวจะได้เราก็คงต้องออกจากตรงนี้ เพื่อไปจุดหมายต่อไปครับ นี่คือเส้นทางน้ำตกห้วยชมพูนะครับ ป่าดงพงไพรของจริง เส้นทางนี่ถ้าจะถึงน้ำตกประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตร และเป็น สองจุดห้า กิโลเมตรที่ยาวยาวไกลมาก ผมขับเข้าไปตั้งนานละ จะไปสิ้นสุดอยู่ที่เหลือ หนึ่ง กิโลเมตรจะถึงน้ำตก แต่ว่ามีต้นไม้ใหญ่ล้มขวางไว้เราบ่สามารถไปต่อได้ อีกอย่างผมมาคนเดียวผมบ่สามารถเดินไปต่อได้ มันกว่าจะพลิกมาค่ำเนาะครับเนาะ
เส้นทางที่เข้าไปถึงน้ำตกห้วยชมพู ต้องยอมรับว่าเป็นเส้นทางที่โหดเอาเรื่อง ซึ่งต้องลัดป่าลัดเขาเข้าไป และผมก็มีความคิดอะไรบางอย่างที่ผมเริ่มกลัว แต่ไม่กล้าพูดมันออกมา ผมจึงรีบกลับออกมาเพื่อจะเดินทางต่อไปในจุดหมายข้างหน้าต่อไป
โอ้ พักรถก่อนเด้อ บ่ไหวละ สูงอะละ จะถ่ายต่อจะได้ครับนี่ โอ้ เราจะพยายามอัดต่อไป ปาดโธ่งามขนาด เราแวะเดินขึ้นดอยมาพอชมวิวชมบรรยากาศให้กำนอ โอ้โห สวยงามมาก ตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนกันครับนี่ บ่รู้เหมือนกัน แต่ว่างามมาก เย็นสบาย น่าจะเป็นลานกางเต็นท์เนาะ โอ้ สวยงาม ไป เราไปเดินทางไปกันต่อ
ผมก็ได้เหลือบตาไปเห็นภูเขาสูงด้านขวามือ ผมจึงเกิดความคิดว่าอยากขึ้นไปชมบนที่สูงณตรงนั้นดูสักครั้งหนึ่ง
ก็ขึ้นมาจุดกลางเต็นท์ที่เปิ่นคงจะบ่ขึ้นมากัน ตางนี่บอกเลยว่าโหดทุลักทุเลมาก แต่สูงมากสวยมาก ดูจากหมอกดูแล้วโอ้โห แบบสุดๆเลย เมฆหมอกเขาอยู่บนเมฆเลยนะครับตอนนี้ โอ้โห สูงมาก
ภูเขาที่เราขึ้นมาตอนนี้ต้องบอกว่าเราขึ้นมาตอนเวลา
ขึ้นไปได้ก่อน
สิบเอ็ดโมงยี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ
โอ้โห สูงมาก ไป เดี๋ยวเราไปพอบนปุ่นพอกัน ครับ โอ้โห ชันมาก อ่ะ โอ้โห สูงจัด อึบอึบ โอ้โห จะเดินขึ้นไหวไหม เออ เออ จริงแก พ่อโท ดูดิ รถมอเตอร์ไซค์เขาอยู่ลุมปุ๊บ เดี๋ยวขอขึ้นไปบน เพื่อมีจุดชมวิว อ้าว สุดแล้วเหรอ ตอนนี้ก็ไต่ดอยขึ้นมาครับ โอ้โหอยู่ที่ไหน แต่ว่าอยู่บน Doi Chaang เนี่ย น่าจะอยู่ที่สูงที่สุด เพราะว่าตอนนี้เหมือนอยู่บนเมฆเลย คือพอเดินขึ้นมาทางบน บ่เห็นอะไรอย่างเลย มืดไปหมด แต่จะมีเสานี่เสาวิทยุหรือเสาลอยฟ้าไม่แน่ใจ แต่บอกเลยว่าสูงมาก ตอนนี้เราก็จะใกล้ถึงหมู่บ้านดอยบน Doi Chaang แล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปแวะแอลอาคาฟาร์มกัน อันนี้ก็เยอะดิ เดี๋ยวเราจะพาไปพอเปิ่นอาบน้ำแกะกันนะครับ เดี๋ยวผมขอถ่ายแฮมรอบนะครับผม พอดีผมทำวิดีโอตัวเอง ก็เลยต้องวนมาถ่ายสองรอบ อันนี้เปิ่นจะอาบน้ำทั้งหมดเลยกะครับ
ใช่ครับ
อ๋อ เปิ่นต้องอาบน้ำอาทิตย์ละกี่ครั้งฮู้ครับ
ฮะ
ต้องอาบน้ำอาทิตย์ละกี่ครั้งครับไอตัวเนี้ย
ถ้ามองมองมันก็อับ ประมาณแปดตัวครับ
อ๋อ อาบสลับวนกันนะเนาะ ครับ ขอบคุณครับผม
ครับ
โอ้ มาหลายตัวเลย
ผมไม่แปลกใจเลย ทำไมคนที่อยู่ในเมืองถึงอยากจะหลีกหนีความวุ่นวาย เพื่อจะมาที่แห่งนี้ มันทั้งเย็นและทั้งสงบ วิวก็ออกจะสวย หลังจากที่ผมได้เดินทางขึ้นมาผมถึงเข้าใจว่า สถานที่แห่งนี้มันช่างมีมนต์เสน่ห์ ทำให้ผมรู้สึกหลงใหลใน ณ ที่แห่งนี้มากเหลือเกิน บนดอยช้างยังมีคาเฟ่อีกมากมาย รวมถึงพุทธอุทยานและอุทยานอีกมากมายที่รอนักท่องเที่ยวมาเที่ยวและเยี่ยมชมกัน
เดี๋ยวเราจะไปเสาะพอบ่อน้ำทิพย์ Doi Chaang กัน โอ้ เมฆอยู่บนหัวแค่นี้เองฮะ หัวแถวจะจนกับเมฆละ
ในระหว่างการเดินทางผมได้เห็นชาวบ้านที่กำลังทำอะไรก็ไม่รู้ หลังจากที่ผมได้มาสอบถามชาวบ้านถึงได้รู้ว่านี่คือเมล็ดกาแฟที่กำลังทำการสีเพื่อเอาเปลือกชั้นนอกออก และยังต้องทำการตากให้แห้ง จากนั้นถึงจะนำมาสีกะลาออกจากเมล็ดกาแฟ ถึงจะสามารถนำไปคั่ว ถึงจะเป็นเมล็ดกาแฟสีดำที่เราพบเห็นตามร้านกาแฟทั่วไป แล้วเราก็เดินทางมาถึงพุทธอุทยาน บ่อน้ำทิพย์ พอเดินเข้ามาสักพัก เห็นต้นไผ่นึกถึงหนังจีนกำลังภายในที่เคยดูมาก่อนหน้านี้
ไปทางไหนเนี่ย ตรงนี้ไหม กด
พอสิ้นสุดสะพานไม้ไผ่ ก็จะพบเห็นเจ้าถิ่นที่คอยต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่ หลังจากเดินผ่านกุฏิของเจ้าอาวาส เพื่อเดินลัดเลาะลงไปยังบ่อน้ำทิพย์ เราก็จะพบบรรยากาศที่เงียบสงบ ค่อนไปทางวิเวกวังเวง สำหรับคนที่จิตใจไม่ค่อยแข็งพอ คงจะตกใจกับศาลเจ้าแม่อะไรสักอย่างทั้งสองศาลเป็นแน่แท้ อืม ฝากด้วยนะครับ สถานที่แห่งนี้ช่างดูสงบเงียบซะเหลือเกิน สงบจนบางทีผมก็ขนลุก ก่อนจบจาก อี พี นี้ผมขอฝากทุกท่านที่รับชมกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ถ้าจะให้ดีกดปุ่มไลค์และกดปุ่มแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ยังไงก็ฝาก อี พี ถัดไปด้วยนะครับว่าช่องของผมจะไปเที่ยวกันที่ไหนอีก สำหรับวันนี้สวัสดีครับ